สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้สิพา ท่านผู้ชมมาขุดมันมันหวานญี่ปุ่นค่ะ นี่ปลูกน้อยนึงค่ะ ปลูกทดลองเบิงว่าเพิ่นสิเป็นหัวบ่มันก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วเนาะค่ะเนาะ เห็นไหมคะดินมันจะเป็น ดินเป็นแตกๆแบบนี้อยู่ค่ะ ดินเป็นแตกๆแบบนี้เบิ่งว่ามันจะมีหัวบ่นะคะเนาะ โดนี้คือโบรักเธอ ไฟฟ้าหลัง น้ำน้องหัวใจ ให้ถึงน้องแล้ว ให้มีผมอาย ก็หาทำ ให้เป็นแล้ว ฮักมาเห็นน้องตอนนี้ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วภารกิจ นี่ค่ะท่านผู้ชม มันหวานญี่ปุ่นของเรา พูดมาได้กะ ฝานเปลือกเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้จะเราจะมาหั่นเห็ดขนมหวานแล้วจ้ะ มาทำอยากอันนั่นไหมคะท่านผู้ชม เกี่ยวเขาแล้วไหมอยากเอารถไถไปปั้น ปั้นในไหหน้าหรอกอะ เห็ดเป็น ยกร่องขึ้นแล้วก็ปลูกมันนี่ไหมคะมันแค่สองเดือน มันมีประโยชน์หลายเลยค่ะนี่ท่านผู้ชม สีม่วงม่วงแดงแดงๆนี่นะประโยชน์มัน มีหลายแห้ง เรียบร้อยแล้วค่ะบัดนี้ก็ เอาไปต้มได้เลย มันจะสุกแล้ว ฟักทองใส่กับมัน โอ้เละหมดแล้วค่ะ มาเลยค่ะ กินน้ำกันค่ะ เละอยู่ เพราะว่าไปเก็บเข่าค่ะ ตากเข่าไว้ยานฝนห้ำเลย เละ เละก็กินแบบนี้นะคะ มีประโยชน์เยอะมากเลย ใส่น้ำตาลมะพร้าว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้าแวะเข้ามาชมในช่องบัวหลวง Channel ของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ไปละค่ะ